สุงวิสุง รักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌะ อิมานิปัจจิเนนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีละ
ก็ผมขับรถผ่านมาหลายๆท่าน ก็ได้ร่วม ชาติของเราที่ประสบเคราะห์กรรมชะตากรรมได้นะครับยังมีที่ว่างที่ว่างอยู่นะครับ สามารถที่จะ สุดแล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ
บางทีใบละร้อยกว่าบาท
ได้
ลองที่ผ่าน
รวมแล้วครับเดี๋ยวรวมไปติดที่เวทีกลางนะครับ เลนเลนนัวเลนนัวตามไปผมเวทีกลางได้เลย ตามไปกลางปุ้มไป
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมฆาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานินิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
ครับต่อไปก็เป็นการถวายผ้า ป่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุณณาติ ติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเป ขิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพภวะ อภิวาทนาสีริสานิจัง
นายกเทศมนตรีเมืองนาสารได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชน ที่มาร่วม ในการทำบุญตักบาตรเทโวในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับนมัสการนะครับ พระครู ธีระธรรมพิมลนะครับเจ้าวัดวัชโลก พี่น้อง สาธุชนนะครับ ผู้ ร่วมทำบุญนะครับ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ผมเองรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกับท่านทั้งหลายนะครับ เนื่องในวัน ตักบาตรเทโวนะครับถึง เราถือปฏิบัติ ต่อเนื่องกันมาทุกปีนะครับ ถือว่าวันหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับ พี่น้องชาวนาสารนะครับ ได้มีการร่วมกันทำบุญเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตัวท่านเองและก็ครอบครัว ก็ถือเป็นภารกิจถือเป็น ภารกิจที่เราได้ ร่วมกันนะครับทำต่อเนื่องกันมาทุกปี ก็อย่างไรก็ตามนะครับปีนี้ จะมีสถานการณ์พิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ขณะนี้นะครับได้เกิดอุทกภัย ทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และก็ภาคกลาง นะครับโดยเฉพาะยิ่งขณะนี้นะครับ มวลน้ำมหาศาลนะครับกำลัง ทะลักเข้า กรุงเทพมหานคร นะครับ ท่านทั้งหลายที่ได้ ฟังข่าวสารทางวิทยุ ทางโทรทัศน์ นะครับก็คงจะ ทราบสถานการณ์กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเป็นภัยธรรมชาตินะครับซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้น บ่อยนักนะครับก็ได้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 สิบปีเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง นะครับทราบว่า ก่อนนี้นะครับเมื่อ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับ ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็เคยน้ำท่วมพันนี้นะครับ เห็นมีรูปที่ชาวกรุงเทพ ขี่เรือนะครับพายเรือ นะครับใน ทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สะท้อนว่าภัยธรรมชาติมันก็เกิดขึ้น เสมอนะครับถ้าเราไม่ ได้ระมัดระวังป้องกันนะครับ ไม่ว่าทางราชการหรือว่าทางทุกหน่วยงาน จะได้ร่วมกัน แก้ไขปัญหาก็ตามนะครับมวลน้ำมหาศาลนะครับกำลังทะลักเข้ามานะครับ จังหวัดอยุธยา และรอบๆนะครับกรุงเทพขณะนี้น้ำท่วมมากนะครับ ก็เรียกว่าเดือดร้อนแสนสาหัสก็ว่าได้ แต่เทียบกับบ้านเราสมัยปีสามหนึ่งนะครับ บ้านเรา ถ้าเทียบกับขณะนี้บริจาค ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะครับ เชิญชวนนะครับถือโอกาสได้นำเรียนพี่น้องได้ทราบนะครับที่เทศบาลที่อำเภอนะครับและตั้งศูนย์ ก็รับบริจาคช่วยเหลือนะครับเพื่อเอา จตุปัจจัยนะครับ ข้าวของเงินทองที่ท่านทั้งหลายมีความปรารถนามีความประสงค์ที่จะ ไปรวมนะครับซับน้ำตาผู้ประสบภัยเหล่านั้นนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับที่เทศบาลหรือที่อำเภอนะครับ ก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ ที่ทุกคนไม่อยากเกิดขึ้น ในส่วนของบ้านเรานะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำเรียนท่านทั้งหลายนะครับว่า ทางจังหวัดนะครับและก็ทาง นักวิชาการนะครับได้ แจ้งเตือนมานะครับว่า ภาคใต้ ตั้งแต่กลางเดือนตุลาจนถึงกลางเดือนมกรา นะครับอาจจะเกิด อุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นอีกนะครับ ที่แรกตรงนี้ไม่ได้ไม่ความว่าให้พี่น้องตกใจ แต่แรกเพื่อให้พี่น้องได้ได้เตรียมตัวนะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเกิดขึ้นแต่ก็เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าว่าเราเตรียมตัวนะครับเตรียมนำเรียนว่าสิ่งที่ควรจะทำที่สุดในช่วงนี้นะครับคือ คือการ เตรียมตัวในส่วนของครอบครัวท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสต็อกอาหารไว้เท่าที่จำเป็นนะครับหรือว่าการหน้าอุปกรณ์ยุกยาเคมียุกยาต่างๆนะครับหรือว่าเครื่องช่วย ตัวเองขณะเกิดภัยเช่นว่าล้อยางรถยนต์หรือว่า กระสอบทรายต่างๆนะครับ ไป ไปช่วยตัวเองนะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นมา บ้านเรานะครับเมื่อช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาก็เกิดเหตุครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนั้นก็นำความสูญเสียมาพอสมควร ไม่ว่าจะเทียบกับทาง ภาคกลางกรุงเทพตอนนี้ไม่ได้กันเลยก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ทำความเดือดร้อนให้กับเราพอสมควรแต่สิ่งที่ทางการได้เตือนในขณะนี้นะครับว่า อุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งไม่ที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้นะครับจะหนักหน้าสาหัสเทียบเท่าพายุเก หรือปีสามหนึ่งหรือสามไปนะครับ ผมเลยต้องจะเป็นนะครับต้องนำเรียนท่านได้ได้ทราบในขณะนี้นะครับว่าถ้าเราเตรียมตัวนะครับต้อนรับกับมัน เราก็จะอยู่กับอุทกภัย โดยที่ไม่เดือดร้อนนัก นะครับการนำเรียนท่านได้ได้ทราบกัน นะครับ ก็วันนี้งานบุญแต่วันแรกเรื่องอุทกภัยนะครับก็ไม่ปลื้มนะครับก็ถือว่า นะครับ การเตรียมตัวนะครับเพื่อเผชิญกับเหตุพันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องจะต้องเตรียมตัวกันนะครับ วันนี้ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับเราทำบุญร่วมกันทำบุญ ตักบาตรภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น ในว่าสภาพแวดล้อมตรงนี้จะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เนื่องจากน้ำท่วมเมื่อไล่เดือนก่อนนะครับริมคลองก็ดูเหมือนว่าคลองจะกว้างขึ้น นะครับแต่ว่าความร่มรื่นความสงบความร่มเย็นและความตั้งใจในการ ทำบุญของท่านทั้งหลายนะครับก็ผมดูแล้วก็ยังหน้าแน่นมากมายเช่นเดิมนะครับก็เป็น หลักปฏิบัติของพี่น้องชาวนาสารเรานะครับถึง มีความใจบุญนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารวมกิจกรรมตักบาตรเทโวนะครับในวันนี้กันอย่างหน้าแน่นอบอุ่นนะครับขอทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญครับ ด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
นะครับ มีเจ้าหน้าที่ ดอกไม้นะครับปัจจัยต่างๆนะครับให้ท่านใส่ในรถได้เลยนะครับ เพราะว่าได้นะครับ
อ้าวใส่เลยลูก โอ้โอ้เก่งเก่ง
ไปนะครับย่ออะไรนะ
อ้าวเขายิบแล้วล่ะ
Aryavalokitteshwarang Bodhisattva Gambhira Prajna Paramita Charyang Charamano Viyavalo Iti Swaha Panchaskandha Asapascha Swabhava Shunyam Pashyati Swaha Iha Shariputra Rupam Shunyam Shunyata Iva.